หนาบันเลวบันนี้กันมาปอคำเลวดีกันมาเดียวใส่ตามือไก่ดีอย่าไปเอาตุนโตได้เตรียมต้องกาเมลังโกกาปืนได้มางังปีกเสือใจเดียวได้จุบแผวเอาเงินโกกาปอคำเดียวได้นอนอุ่นดุนใบเหมือนเสือนอนเหล่าหู นาบันเลวบันนี้กันมาปอคำเลวดีใครอุ่มเขาโดยสาวหน่อยได้ก้อยกอดเมเปงโปได้ก้อยกอดแห้งแห้งหือตามใจ ขึ้นเดหือมันอย่าโหนาเดพอออกหือมันสองศอกอายขัดสันแดดินเตียวพอพองก็ดีกา บันพอคำเดียวได้ก้อยนอนแอบเมได้ตัวดีได้กอดกันกอดมือขึ้นเดเกิดไปและเกิดมาพอคันเตอนี่ข่อยยังเบาไหลคัดคันก่อยปันลาปอนดีก่อยปันโจจึงดีกันมาโปได้เอาตุนโตแล้วเมืองเตียวกากันมาโปเอวเต่าเตียวกาคือไหลดุมคุ้มเงินโปเอวเต่าเตียวกาคือไหลดุมคุ้มคำคือไหลมีเงินเดิมตีมไตคือไหลมีเงินไม่ตีมทุง นาบันเลวบันนี้ใจเด็ดดีครับจุ่มนุ่มเด็ดดีครับปันโปอ่อนพุ่มอายเมงุมในเบ้าขาดตัวนี้เอ้ยวันเตอนี่ข่อยได้มาปัด ขึ้นได้มาปัดกับเปียวขะนังขึ้นได้ตัวโตเบามองเตอนี่ได้มาเป็นจิตใจดีเข่าพามเปงได้มานังเตอนี่ได้มาครับอยู่ก่อแอบเดียวตึงปออายขึ้นได้ตัวปออ่อนพุ่มต้องดูดีสร้างภูมิใจคุ้มเขียวได้ลียอด ย้อนเปิดปอนพุ่มได้ออกนอกบ้านเศร้าก๊อกไล่ไล่
ตาแล้วแต่ครับโล
หนาบัดเลวบันกันตาโปได้ไปเอาตุนโตนอนหายดีหือเมเปงกันกอด เตอดีหือเมื่อนั่งป้าสอดดินเมนำมันจังแอวสุนเนกันมาปออ่อนพุ่มในเฮปานไหลก็ยังปิ้นมีขึ้นก็ยังปิ้นเยอะเมปอไอ เจอดีได้มาพบใส่แก้วปอเจอได้ตั้งยานเบานี้กันมาปอนพุ่มอย่าไปเก้าขึ้นเสาพินสองเดสามเมอยู่หออยู่เฮินจางสามผู้หนึ่งเมได้ที่เอาไม่ทับถาด้วยเตาติดดังแก้วปอเจอได้ที่กงลังเอาโกกาเมได้มาเก้าโตหือโตใจยุ่งยับ พวกมีปอนพุ่มเดตีบักยับติวขาดเสียงเสซ้ำแดกเกิดกาหำเกน หนาบัดเลววันนี้ใจได้มาครับปันปอพุ่มได้ปิ้นจีได้ใจก็อยู่ดีบันนากันมาพอได้ได้ปันข่อยก้อนหน่อยได้แถมเติมตามสู่ไหลเอาตุเนโตได้ใส่สู่สาวเย็นคือมีฟื้นเฟียนฝ่าได้ปูหอเงินคำคือมีเงินยกมักดงไหลปอคอยสุนเย่เงินได้กินดีคือมีหน้าดีหน่อยได้สายสอยปอกมืออันนี้มันของปิ้นของดินเมเปงเบาดีลาเสสาสิ่งตั้งซ้ำได้ไปข่อยเบามองเตือนใจได้ดีครับปันปออุ่นขึ้นเดปออุ่นเสียงพอขึ้นเดน้องหักอายปอดูขอข้อลาย
เสียงของมันจ้ะ ไอ้ไปลังนะ
หนาบัดเลววันนี้กันมาปอุ่นเสียงพอจองบอกให้แอบไตหุ่นไตหายจังกันนุ่งเสือข้อลายยอมขังบ่ใจตา วันเตือนนี้ข่อยของนั่งอยู่ก่อพี่น้องจากกันนั่งอยู่ไก่พี่น้องและขึ้นได้นั่งเผาอยู่แพงกันมาปอุ่นเสียงพอได้ไว้เอาตุนตัวนี้เสียมเติมมานั่งเผาเจ้าหักเปิ้นเมค้างตัวนี้เนยวันตัวนี้คำก่อนเอาสิมาโหใจจางเด็ดตามคือเจนำเตอนี้ได้มาพบใส่ปูนเสียงพอขึ้นได้มานั่งคอยออู่เยี่ยมเต่าได้ใจอายหากดีปอก็มีปินปอสาทีเล่าปานอายมีเงินกาใหญ่ คือได้ปูนเสียงพอได้ไหลเอวเต่าเตี้ยวกากันมามือตั้งใส่คือได้จูบนุ่มสาวเสียตัวเนื้อวันกันมาปออุ่นเสียงพอกันมาปอได้มือตั้งกาคือได้ไปจูบนุ่มเมหังคือได้เปิ้นได้งางปีกเสือได้ปันปอกำอุ้ย
กาแค่ไม่ขายกี่กุ้งเลยที่นี่
หนาบัดเลวบันนี้ปูนเสียงพอปอก่อบีพยาปัญญาภายจางเอวเมืองเตียวกาโปเอวเต่าเตียวกาแดแผวตกเมืองลาวเบามาเจียงตุงพร้อมเมืองไทยก็ลอด แผวลอดเสียงตึงซ้ำแดเมืองหอเขจิง ปอยังเบาแอบกุ้นยิงงาอายฟังกำเมซอนสั่งจากกันนั่งอยู่ก็เมใบจำเพชรหอมเงินโปและไกวหักสามีโตดีไกวกวดรับกวดนอนในผาเตอนี้เจ้าหักเปิ้นอย่าไปจานนายเมเตอนี้คือได้ปิ้นได้สัตทีสาเทได้ไกวแอบบูโปบูเมดูเต่า หนาบัดเลวบันนี้ใจได้มาขับอยู่ก่อพสโกนขึ้นปูนเสียงพอใจบ้านตัวนี้เอ้ยวันกินดอเจ้าก็เสียงปีเอ้ยกิน ตันดอเจ้าก็เสียงปีเอ้ยตันคือได้โปได้ไปคักกินคักตันก้อยเพิ่มมีดูเต่าเตอนี้ได้มานั่งอยู่เผาปูนเสียงพอไอขึ้นเดคอยอขึ้นเดซ้ำเติมปันเงินเตอนี้ได้เอาตุนเลโตไหลปันเงินในใจใจโปได้ของหาง่ายใบบันหนาได้เตียวกากับใคร มีกะเมืองหุ่นเอาดีได้อยู่เมืองในการอายขึ้นได้อยู่เมืองได้ย่านอายเตอนี้ตึงโจใจได้ของนุ่งสือไผ่ไม่อายตำยันยันได้ปอยวันสุดที่ใจได้ของเอาตุนโตอายพันเงินได้มาหลอดเตอนี้ได้มาจับจอดยังเศร้านี่คำก้อนข่อยดูหน่อยได้มาเอวคายเสียง
เอาหลาดไปคุยกันวันนั้น
หน้าบัดเลวบันนี้บ่ใส่เสียงไพ่ใบเหมือนน้องจอมเปงได้ยังอินได้ปีเอ
นี่ เราไล่เอาที่สามหมดเลย
้ยวัน เตอนี้ได้มาปิ้นกูหล่าเสียงน้องสองหนอเจ้าปีน้องไปขับอยู่ต่อมือเฮาสองคุณได้ไปเหตุเหมือนเนื้อจับไพ่ได้ไต่เนื้อพองนำปียังบ่ขำลงลำได้อ่อนหนากว่าไหน
กินเลยสัตว์ เลี้ยว ลง
เตอนี้ได้มาแปลงจิตใจอย่าไปว่าโปมุกโปใจปอคอเบาใจคำก่อนปีได้เบาบีปีน้องเตอนี้ได้มานั่งอยู่ต้องเต้นหนีได้อีดาได้ปีปีนลายลายเสียงอินน้องก็มาสันปิ้นหดโจโดโอเอามาโอมาหนึ่งลาเสียงน้องก็ยังเอาปากใส่เนื้อเอาคือมาใส่ดองต่างไต เตอนี้น้องหักไหลเสแล้วเอาปาหาใส่ตัง นาบันเดวุบันนีบังบัดจังหอมนี่ซ้ำแมงมุนโกมาไต คือได้ใจใส่เจ้าสะดาเก่าแด่พุ่งเขตในเบงได้มานั่งเด่นกันและตีบ้านนาใจแด่พ่อเมเปิ้นมาสอยต่างเกแด่เมเอ้ยนาใจ เตอนี้ได้มาปิ้นจิตใจแด่หมู่จุมดูเต่าไปสู่เมของเขาใจหูก็โปเบานานับแด่ปีเอ้ยบันเตอนี้ข่อยของไกลใจกับเกี่ยวสุเมเจอแด่โปเบานานอนเตอนี้คือไหลไปสู่เมกว่าเกิดถึงคำก่อนดูกเมืองหุ่นนี่ออกหอออกเฮินยามอียังกาข่อยก้อนหน่อยแด่ของเกิดเมืองหนาวยังกาแค้นเบาเขามาจบยาเมืองฮอนยังกาอายเบาดอนขึ้นแด่ปิ้งกูเยี่ยมกัน คือไหลเอาตุนโตแลกไว้นั่งแอบกันเลเตียงถึงแดงนั่งเก่าเตอนี้ไปสู่เมอย่าไปมาว่าเห่าลงลำติดหนังข่อยก้อนหน่อยได้ตั้งยานหากมองยังกะใจเบามีเมมานอนแอบ ขึ้นเดได้ได้มาแอบที่สายใจน้องจอมเปงและแสงอินเตอนี้อายแอวเต่าเตียวกาได้ปอกดีติดหนังอายก้อนหน่อยเบาเหมือนมือปังอ่อนได้แสงอินโหลงปีเอ้ยเตอนี้ปีได้มาเอาตุนโตโตเลวอายนอนปล่อยก็เบาอุ่นปียังใครบุญขังแอบน้องและโกน้องเบาเอา ยังกับปีและของจิตใจกวังเดเมาเดตานคุณซุมไป เตือนนี้ปีได้มาพบใส่ลาแสงอินน้องปล่อยปิ้นกูไตหุ่นเสียนายบุญใจมีไหลเอาตู้แน่โตไปอยู่หออยู่เฮินแลแอบน้องปีเสียได้ได้เอามือสอดกวานเสียงอินน้องอ่อนนอนกว่า อ่อนนอนมา ก็ยังดีเด้
นอน
เจ้าเอ้ยเจ้า
เอาไปนะ เนี่ย เอออยู่เลยไป บิด มันบิดนี่กูหมายมันมันหนาไม่ดีเดี๋ยวเคยเราเสียงนะ
นาบาเตียววันนี้ฟังต่อน้องเจียงว่าเดินสิบเอ็ดสร้างมาแจงปันน้ำใสตองและปีเอ้ยวันเดินสิบสองนี่แจงอ่อนจอนและเมยเย็นนางว่านอนหุมผ่าเศร้าเจียนบ่เหมือนกอมคุณใจ นั่นเนตึงโจนอนได้ได้เลเบามีเลโตอูเสโตลาตื่นจูหาโตสู่เบามีตึงปีน้องนอนได้กินเกิกเซนเตอร์ตกเกิกลามาเตลักเกโตเดียว
บดก็สุดละสุดละ
นาบาดเดียววันนี้นางนี่เลวตาไปต่างใดก็ไพ่เบามาเล็บคุม
นอนวันดอ
จิตใจหล่าแตกฟุ้งและเหมือนดังไก่ยีตึงปีน้องนอนได้และโตเปียวเสว่าไพ่ตามาคอเนวหล่าปินจูและคืนดังเบามี
ลูกเราก็ถอมมือนอนกันก็นี่
นางมีปีตกปีและอยู่เฮินและมองเสาไพ่เบาเข่าเล็บคุมเบาจางออกไปจู้ตัวนี้นาดีจูกูแล้วแปลงสารก่อนออกขับยอกเจ้าปีน้องและตึงเจ้ากับคุณมูนีเอเอวันสุนนอกันและหมู่จุมลุงป่าได้หันหน้าลงปอต่างลายและลงเมต่างลายบ่ได้คุณนายนั่งปินไซและเตนอนเมาเหล่าเดี๋ยวเปิ้นก็นั่งอยู่นี่เตเจ้าและบอกว่าหาเฮินเดอนี่ย่างกอมน้องก็เม็ดใจไว้และเปิ้นปอกาแดดและเดินนี่สุยะขึ้นและสู่เมอเตอหน่อยเดี๋ยวกำครับคอยสุดซอยบ่เหมือนปีเมืองหุ่น นาบาดเดียววันนี้บาเดียวปีก็มาแปลงปินบุงไล่สารนี่ย่างกอมน้องและก้อยแปลงดื้อของไล่ตานเนอปินโหดเดี๋ยวเสว่าเฮามาครับโอดอู่ปีน้อง
เก็บมาฟังไปห้องไปห้องแต่นั่นเหรอเอ็มมา
ขึ้นก็เดิกดำเวลาเตอนี่น้องก็มาป่าเอาจิตเล่ใจนี่สู่เยิ้มปีอายปีก็มาขับเข้าทางให้ฝ่ายยำเบอร์โหปี
ตาม มีแล้วนี้ เออถามมันได้กับ อยู่ถามดิ
ปีมาจะแลที่แล้วแปลงกำเมนจอดว่าหอดเสียงตึงซ้ำเบามีตีในลุงและปีเอเอวันเธอนี่น้องก็ดีปุงเอาจิตเล่ใจเล่ดีเจ็ดอายังเล่ตาผาให้เกินเออวันวันว่าอีหลามาแล้วเลตกหลาเจ็ดแจงเดี๋ยวอาเสียงน้องยังปอบเลก้อยครับใคร
เอ็มคงจ้าเออ